ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาและเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ ก็กลับมาพบกับผมนะครับเพชรกล้าเครื่องรางหลวงพ่อเดิมเหมือนเช่นเคยนะครับ ทุกๆคลิปนะครับผมก็ได้นำ นะครับวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อลุ่งแล้วก็หลวงพ่อกวยนะครับ มานำเสนอ ให้พี่น้องพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆได้ชมกันนะครับ วันนี้นะครับผมขอนำเสนอมีด ขนาดควานช้างนะครับของหลวงพ่อเดิมนะครับ เป็นด้ามไม้ฝักไม้นะครับด้ามแกะสลักนะครับ สองเล่มนะครับ เผื่อท่านใดสนใจนะครับก็อย่าลืมนะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับผมที่ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง หก หก สาม ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ครับมีดควานช้างของหลวงพ่อเดิมนะครับเป็นมีดยุค กลางตอนต้นนะครับที่แกะ นะครับด้ามแกะ สลักนะครับแกะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ นะครับเหมาะสำหรับท่านที่ชอบแคมปิ้งนะครับ นะครับชอบเดินทางนะครับไปต่างถิ่นต่างแดนนะครับหรือว่า มีไว้ติดบ้านติดอาคารติดออฟฟิศนะครับ นี่นะครับ ไว้ปกปักรักษานะครับมีไว้บูชาที่บ้านนะครับ ที่ทำงานนะครับหรือว่า ท่านที่ใดที่มีร้านค้ากิจการใหญ่ๆนะครับก็มีไว้บูชาไว้บนหิ้งพระนะครับ นี่ครับ เป็นควานช้างเล่มนี้ขนาดความยาวอยู่ที่สิบแปดนิ้วเลยนะครับ ใบมีดอยู่ที่สิบเอ็ดนิ้วนะครับ นี่ครับด้ามแกะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ แม้รัดฝักตรงนี้ไอ้กันรัดฝักตรงนี้นะครับไอ้รัดด้ามตรงนี้นะครับนี่ครับเป็นเงินนะครับเห็นไหมครับ เป็นลวดลายนะครับคล้ายๆแม่ไอ้แม่จีนนะครับปอกจีนนะครับ เนี่ยนะครับ น่าจะแกะมาจากไม้ชิงชันนะครับนี่นะครับ ความแดงเข้มนะครับ ดำเลยนะครับ นี่ครับความยาวฝักรวมด้ามอยู่ที่สิบแปดนิ้วนะครับเล่มนี้นะครับ ดูการยุบตัวของเขานะครับดูการแห้งของไม้นะครับเป็นไม้เนื้อแข็งนะครับ แทบจะบอกว่าสมบูรณ์นะครับสมบูรณ์เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับมีดเล่มนี้นะครับ นะครับไม่มีที่ชำรุดเลยนะครับ เจ้าของเดิมดูแลรักษาอย่างดีนะครับ นี่นะครับ จัดว่าสวยงามนะครับ ท่านใดนะครับที่ชอบ ขึ้นป่าขึ้นเขานะครับ ลงน้ำนะครับ เดินทาง ไม่ว่าทางบกทางน้ำนะครับ บูชาไว้ติดบ้านนะครับไว้ที่บูชาไว้ที่บ้านนะครับ นี่ครับ แคล้วคลาดนะครับพุทธคุณของท่านนะครับ แคล้วคลาดป้องกันคุณไสยนะครับมนต์ดำนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับควานช้างเขา ช่างโบราณนะครับเขาจะมีตัวล็อกนะครับ นะครับภูมิปัญญาของช่างโบราณนะครับ ถือว่าสุดยอดนะครับเนี่ยนะครับเวลาเราจะล็อกนะครับยังไงก็ไม่ร่วงนะครับกดลงมานะครับแต่เวลาเราจะ ออกเอาออกจากฝักนะครับ เราก็ดันนะครับนะครับ นี่จะออกมาง่ายนะครับ นะครับความยาวอยู่ที่สิบเอ็ดนิ้วนะครับ นี่ครับเป็นลายโพโบราณนะครับ เห็นไหมครับ ใบมีดไม่ขึ้นสนิมเลยนะครับออก ดำเขียวเลยนะครับ นี่ครับ ถือว่าหายากนะครับใบมีดลักษณะนี้นะครับ นะครับที่มีส่วนผสมของเหล็กน้ำพีนะครับ เหล็กอาถรรพ์เหล็กพุทธคุณต่างๆหลากหลายชนิดนะครับครับ ที่มาตีมาหล่อหลอมมาเป็นใบมีดนะครับนี่ครับ รอยตอกด้วยมือนะครับ เห็นไหมครับร่องรอยการตอกนะครับ ใบมีดไม่ขึ้นสนิมนะครับ ดูข้างนะครับ แห้งนะครับแน่นไม่โยกไม่คลอนนะครับสันมีดหนานะครับ นี่นะครับ ดูด้านนี้นะครับ นี่ครับ เผื่อท่านใดสนใจนะครับก็อย่าลืมทักทายกันเข้ามานะครับ นี่นะครับ ตรงปลายเป็นกระดกนะครับ นะครับเถาวัลย์นะครับสวยงามนะครับ มาชมเล่มที่สองนะครับเล่มนี้นะครับ ความยาว ฝักรวมด้ามอยู่ที่สิบหกนิ้วนะครับสิบหกนิ้วครึ่งนะครับใบมีดอยู่ที่สิบนิ้วนะครับ นี่ครับ ด้ามแกะนะครับสลักนะครับ นี่ครับด้านนี้เป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ ด้านนี้เป็นปู่ฤาษีนะครับด้านนี้แกะเป็นปู่ฤาษีนะครับ กันรัดด้ามตัวนี้เป็นทองเหลืองนะครับ รัดด้วยทองเหลืองนะครับฝักรัดด้วยหวายนะครับ หวายถักเป็น เส้นเล็กๆมาถักนะครับนะครับ ดูการแห้งของไม้นะครับการยุบตัวของไม้นะครับนะครับตรงนี้จะเป็นริมที่ว่า ล็อกฝักไว้นะครับนี่นะครับ นี่นะครับด้านนี้จะล็อกฝักไว้ การแห้งการยุบตัวของไม้นะครับนี่ครับ เป็นอีกเล่มหนึ่งนะครับที่ถือว่าสมบูรณ์นะครับ สวยงามนะครับเล่มนี้นะครับ นี่ครับเล่มนี้เป็นลายน่องสิงนะครับ เล่มนี้เป็นลายน่องสิงนะครับ สังเกตดูนะครับรอยตอกด้วยมือนะครับ เป็นงานของช่างฉิมนะครับ ครับดูร่องเลือดนะครับ ดูใบมีดนะครับเหล็กนะครับเห็นไหมครับ ที่ผสมมวลสารนะครับเหล็กต่างๆนะครับเหล็กอาถรรพ์เหล็กมงคลต่างๆนะครับหลากหลายชนิดมา เห็นไหมครับจะมีรอยสนิมขุมนะครับ ที่นำเหล็กต่างๆมา หล่อหลอมนะครับ สันมีดหนานะครับ นี่นะครับ ข้าง แน่นนะครับไม่โยกไม่คลอนนะครับ นี่นะครับ เป็นงานของช่างชิมนะครับ นี่ครับ นั่นเป็นกระดก นะครับของวันสวยงามนะครับ ท่านใดสนใจเล่มไหนนะครับก็อย่าลืมนะครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับผม โทรมาได้นะครับที่ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง หก หก สาม นะครับไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ